สวัสดีครับผมชัยเทียกรนะครับ วันนี้จากร้าน โฟร์ทรีไทยแลนด์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ เกษตรกรที่อยู่คลอง สิบสาม นะครับ มาดูแล้วนาข้าวนี้สุดยอดมากๆนะครับ เขียวแล้วก็รวงเหนียวรวง โอ้โห นะฮะสุดยอดเลยนะครับ เต็มรวงเลยคอเหนียวด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือยังเขียวนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะครับ ชาวนาเกษตรกรตัวจริงนะครับ อ่า ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อสุมิตรเววันแพ้วครับ
อ่าอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่คลองสิบสามครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับ ใช้ โฟร์ทรี ของเรา
ก็รู้สึกพอใจครับ
ครับ ใช้ไปกี่รอบอะครับ
ใช้ไปสามรอบแล้วครับ
อ๋อสามรอบแล้วคู่กับตัวตัวไหนครับ
ครับผม ช่วยใช้กับตัวนี้ครับ
อ๋อโกใช่ไหมสีทองใช่ไหม
ครับผมครับผม
สีทองนี่ใช้ไปกี่รอบครับ
ใช้ไปสองเที่ยวครับ
อ่าช่วงไหนฮะที่พี่ฉีด
ช่วงใกล้ๆข้าวจะท้องอะครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดตอนข้าวจะออกอีกทีนึงครับ
โอเค
ครับผม
ฝากความประทับใจหน่อยว่าใช้ โฟร์ทรี ของเราแล้วเป็นยังไงฮะ อยากแนะนำ
ครับ ดีครับ
ดีดียังไง
เชื่อเชื่อถือได้ครับ
เชื่อถือได้
ครับผม
นะครับ ก็คือดีแบบไหน
คือฉีดแล้วใบมันจะเขียวนานครับ
เขียวนานนะครับแล้วรวงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม รวงก็ใหญ่ดีครับ
รวงใหญ่นะครับ
ครับผม
ก็อยากฝากครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ลองซื้อดูได้ครับ มันไม่เสียหายครับ แล้วราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
อืมราคาไม่แพงเนาะคุ้มสุดๆนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
วันนี้คือเรามาเยี่ยมชมเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับ ฝากด้วยนะครับ โฟร์ทรี กับ อะมิโนโกลด์ นะครับ
ครับผม
นะฮะสำหรับท่านที่ต้องการนะลด ต้นทุนใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนใช้ ใช้ปุ๋ย ทั่วไปกี่กระสอบฮะ
มันก็ใช้เยอะกว่าเก่าครับ
อ๋อใช้เยอะกว่าเก่า
ครับ ตอนนี้มันใช้น้อยกว่าเก่าครับ
อ๋อตอนนี้ใช้น้อยนะ
ครับผม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
มันก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะครับ
อ๋อห้าสิบห้าสิบเลยนะโอ้โหถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคขอบขอบพระคุณมากเลยคร
ครับผม คัรับ
บ